รัฐสภาจิ๋ว รายการรัฐสภาจิ๋วตอนที่ แปด รัฐสภากับสถานะสถาบันทางการเมือง สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆและคุณผู้ชม เข้าสู่รายการรัฐสภาจิ๋ว พี่เป็นไทยและน้องพล อ้าว น้องพลครับ จะไม่ทักทายเพื่อนๆทางบ้านหน่อยเหรอครับ เอาแต่นี่เงียบ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ ท่าทางวันนี้น้องพลจะเจอปัญหาหนักออกมานะครับเนี่ย ถึงขั้นไม่ยอมพูดยอมจาเลยเหรอครับ
น้องวนงงครับ
น้องพลงงอะไรครับ น้องพลไม่พูดออกมา พี่เป็นไทยก็คงจะไม่เข้าใจแน่ๆครับ เอาแต่นิ่งจนพี่เป็นไทยจะงงตามไปด้วยแล้วนะครับเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ วันนี้ครับน้องพลได้ยินข่าวในโทรทัศน์เขาพูดถึงเรื่องสถาบันรัฐสภากันครับน้องพลกำลังสงสัยว่าระหว่างสถาบันรัฐสภากับรัฐสภามันแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันนะครับ
ทัทโทนึกว่าเรื่องอะไรที่แท้เรื่องสถาบันรัฐสภานี่เอง ถ้าน้องพลถามพี่เป็นไทยมาซะตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องนิ่งเงียบอย่างนี้หรอกครับพลอยทำให้พี่เวียนหัวไปด้วยเลยนะครับ ถ้าน้องพลสงสัยขนาดนี้พี่เป็นไทยไม่อธิบายก็ดูจะใจร้ายใจดำเกินไปหน่อยแล้วละมั้งครับ รัฐสภาเป็นสถาบันทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นระบอบประชาธิปไตยยังถือว่าสถาบันรัฐสภายังเป็นที่รวมและที่แสดงเจตจำนงสูงสุดของประชาชนด้วย เพราะรัฐสภาเป็นที่รวมตัวแทนของประชาชนทั่วทั้งประเทศจึงทำให้รัฐสภานั้นเป็นที่กล่อมเกลาทางการเมืองสะท้อนให้เห็นถึงแนวความคิดและเป็นตัวแทนในการตัดสินใจเรื่องการบริหารบ้านเมืองของประชาชน นอกจากนี้รัฐสภายังสะท้อนให้เห็นลักษณะและรูปแบบการปกครองของแต่ละประเทศอีกด้วย เช่นรัฐสภาของประเทศอังกฤษ และประเทศฮังการีเป็นต้นนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วรัฐสภามีกี่รูปแบบกันล่ะครับ
รูปแบบของรัฐสภามีสองรูปแบบใหญ่ๆนั่นก็คือสภาเดียวและสองสภาสำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยนั้นมีลักษณะแบบสองสภาครับ ซึ่งรูปแบบของสองสภาก็คือมีทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา เป็นรูปแบบที่ประนีประนอมระหว่างพลังมวลชนกับอิทธิพลทางการเมืองครับ นอกจากนี้หลายประเทศถือว่าการมีสองสภาก็เพื่อให้สภาที่สองนั้นคอยกลั่นกรองการร่างกฎหมายที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอาจทำโดยไม่รอบคอบหรือผ่านร่างกฎหมายของรัฐบาลโดยใช้วิธีเสียงข้างมากครับ
เกี่ยวกับการบริหารและจัดการแผ่นดินโดยไม่มีไม่มีการที่สมาชิกวุฒิสภาได้ขอใช้สิทธิ์ มาหาเรื่องเกี่ยวกับพลทหารที่เสียชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็เห็นด้วยกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะต้องตั้งให้กว้างของพระท่านนายกรัฐมนตรี
เป็นอย่างไรครับน้องพลหายงงบ้างแล้วหรือยังครับ หรือฟังพี่เป็นไทยอธิบายแล้วยิ่งงงมากขึ้นกว่าเดิมถ้ายังไม่หายงงพี่เป็นไทยอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นไทยที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันรัฐสภาครับ
ไม่เป็นไรครับน้องพลพี่เป็นไทยยินดีถ่ายทอดเรื่องราวน่ารู้ของระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยให้น้องพลและน้องๆทางบ้านได้ฟังกันอยู่แล้วละครับ พบพี่เป็นไทยและน้องพลได้ในรายการรัฐสภาจิ๋วนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ